ออกรถง่ายใช้รถเป็นเศรษฐีรถมือสองสงขลานอกจากจะออกรถง่ายแล้วนะฮะที่นี่เรามีผู้เชี่ยวชาญแนะนำสอนตั้งแต่การใช้กุญแจรีโมทเลยจ้า แนะนำกันไปให้ลูกค้ามีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้รถยนต์นะฮะรถยนต์มือสองที่นี่คุณภาพดีแล้วต้องใช้รถเป็นด้วยนะครับ แนะนำการใช้ระบบแอร์ให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบเบื้องต้น เพราะรถแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นอาจจะแตกต่างกันไปนะฮะทุกคน แนะนำแม้กระทั่งการใช้ระบบไฟหน้าของรถนะฮะ เพราะรถยุโรปก็จะมีปุ่มสวิตช์เปิดไฟแตกต่างกันไปจากรถญี่ปุ่น เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์นะฮะคอยแนะนำก่อนที่จะรับรถไปใช้จริงเนี่ยนะฮะจะได้ใช้รถกันอย่างมีความสุขและถูกต้องนะครับ เครื่องยนต์อะไรก็มีทีมงานแนะนำกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูแลกันไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นการดูแลระดับน้ำต่างๆ ของรถยนต์ของแต่ละรุ่น ซื้อรถที่นี่มีกินมีใช้ค้าขายรุ่งเรืองนะฮะนอกจากได้รถดีๆ ผ่านการคัดสรรแล้ว วันรับรถหรือหลังจากออกรถไปแล้วอยากจะให้ทีมงานเราแนะนำอะไรเราก็พร้อมบริการนะฮะซื้อรถที่นี่มีกินมีใช้ค้าขายรุ่งเรืองจ้า แนะนำกันมาได้นะฮะทุกคนไฟแนนซ์ผ่านง่ายครับเศรษฐีรถมือสองสงขลาเรามีทีมงานดูแลทุกขั้นตอน